เปิดตัวนักแสดงนำละคร น้ำผึ้งขม 2025 ที่จะทะลุจอให้เห็นชัดเจน ช่อง 3 กลับมาปลุกตำนานรักรสแค้นใหม่ๆจากนิยายอมตะที่เป็นเรื่องที่มีความโดดเด่นและเป็นเรื่องที่รักของหลายๆคนวันนี้เราจะพาไปส่องนักแสดงนำในเรื่องนี้และเปิดโอกาสให้เราได้ทบทวนกันว่าความจำเก่าๆที่เคยมีกับนักแสดงเหล่านี้ยังคงอยู่หรือไม่นะ โดม ปกรณ์ ลัม หนุ่มหล่อแวมไพร์ที่กาลเวลาไม่เคยทำอะไรผู้ชายคนนี้ได้จริงๆกลับมาทำให้เราร้องให้กับความรักในน้ำผึ้งขม 2025 ครั้งนี้โดมรับบทเป็นปุริมที่จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าแม้ว่าจะเป็นแวมไพร์แต่ก็มีความรักและความเจ้าของที่เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าโดมจะตีบทแตกขนาดไหนกันบ้างหรือว่าจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชั่นเก่าๆหรือไม่ ยิหวา ปรียากานต์ใจกันทะ นางเอกสาวที่มาประกบคู่กับโดมเป็นครั้งแรกแต่ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีประสบการณ์ยิหวารับบทเป็นกังสดาลที่เป็นนางเอกเจนใหม่ของช่อง 3 ที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องและยิ่งนับวันออร่าว่าที่เจ้าสาวจะเปล่งประกายสุดๆจะเห็นได้ว่ายิหวาจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเธอเป็นนางเอกที่มีความสามารถและมีความเป็นเจ้าของตัวเอง แคทรียา อิงลิช สาวแม่ตัวมัมที่มีความสามารถในการแสดงและการร้องเพลงที่รักอีกด้วยแคทรียารับบทเป็นโรสที่จะทำให้เราเห็นได้ว่าความสามารถในการแสดงของเธอไม่ใช่เพียงคือความสามารถในการแสดงบทตัวร้ายเท่านั้นแต่ยังมีความสามารถในการแสดงตัวตนเป็นตัวตนจริงๆอีกด้วย จอย ริลณีศรีเพน สาวที่นอกจอใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก แต่ในเรื่องน้ำผึ้งขม 2025 จะเป็นนางร้ายแค่ในจอจอยรับบทเป็นจวงจันทน์ที่จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าความร้ายของเธอจะสุดที่ไหนและว่าจะมีความแตกต่างจากนางร้ายในเวอร์ชั่นเก่าๆหรือไม่ เฟิสท์ เอกพงศ์จงเกษกร นักแสดงอิสระที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายที่ทุ่มเทและตั้งใจกับธุรกิจนี้มากๆแถมไปออกร้านด้วยตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้เฟิร์สรับบทเป็นสันทัดที่จะทำให้เราได้เห็นความสามารถในการแสดงของเธอในเวอร์ชันนี้ แป้งโกะจินตนัดดาลำกกานนท์ สาวที่พักหลังหันไปเอาดีเป็นสายท่องเที่ยวและถ่ายรูปสวยๆโพสต์ลงไอจีเพียบแต่ก็ยอมใจอ่อนรับเล่นน้ำผึ้งขม 2025 ซึ่งรับบทเป็นแสงดาวที่จะทำให้เราได้เห็นความสามารถในการแสดงของเธอในเวอร์ชันนี้ ปีเตอร์แพน ทัศน์พลวิวิทวัฒน์ นักแสดงคลื่นลูกใหม่ที่มีรูปหล่อหุ่นแซบและฝีมือการแสดงพัฒนามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้มีงานรุมไม่หยุดปีเตอร์แพนรับบทเป็นเจนที่จะทำให้เราได้เห็นความสามารถในการแสดงของเธอในเวอร์ชันนี้ และนี่คือข่าวบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับละครน้ำผึ้งขม 2025 น้ำผึ้งขม 2025 ลงจอ 14 ตุลานี้ช่อง 3 ปลุกตำนานรักรสแค้นจากนิยายยอมแต่สู่เวอร์ชั่นร่วมสมัยดราม่าทะลุจอ โดม ยิหวา นำทีมนักแสดง น้ำผึ้งขม บุก เปิดกองวิก 3 เมาเบื้องหลังสุดเข้มข้นละครในตำนาน เรื่องย่อ น้ำผึ้งขม 2025 ช่อง 3 HD ตอนแรก โดม ปกรณ์คืนจอในรอบ 10 ปี เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ข่าวบันเทิงของเรา เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับนักแสดงนำในละคร น้ำผึ้งขม 2025 นี้บ้าง มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการแสดงของพวกเขาไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะ